24 มีนาคม 2566 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โดยกรมควบคุมมลพิษ ร่วมกับกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บก.ปทส.ลงพื้นที่ตรวจสอบการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย และการระบายน้ำทิ้งของแหล่งกำเนิดมลพิษทางน้ำ ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร ตามมาตรา 69 แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พุทธศักราช 2535 ได้แก่ โรงแรม อาคารชุด โรงพยาบาล ห้างสรรพสินค้า ร้านอาหาร ตลาด อาคารสำนักงาน สถานศึกษา และที่ดินจัดสรร ในการบูรณาการการทำงานร่วมกันนี้ เจ้าพนักงานควบคุมมลพิษจากทั้งสองหน่วยงาน ได้แลกเปลี่ยนความรู้ ทักษะ ประสบการณ์การทำงาน และช่วยเสริมบทบาทเชิงรุก เพื่อให้การบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถแก้ไขปัญหาการลักลอบปล่อยน้ำเสีย ออกสู่สิ่งแวดล้อม หรือแหล่งน้ำสาธารณะ นอกเขตที่ตั้งของแหล่งกำเนิดมลพิษ รวมทั้งสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากปัญหามลพิษทางน้ำได้อีกด้วย ท่านสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารกรมควบคุมมลพิษได้ ตามช่องทางที่ปรากฏ